สวัสดีเพื่อนๆชาว Lunar Card Corner ครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมการล่าบอสในเกม Disney Lorcana TCG นะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับเราจะจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์สำหรับ Disney Lorcana เนี่ยโดยปกติแล้ว เราจะจัดแข่งกันเป็นแบบ Core Construct นะครับหรือว่ามาเล่นแข่งกันปกตินะครับ แต่ว่าในเกม Disney Lorcana เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง Product ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถร่วมเล่นกันได้นะครับ ไม่ได้แข่งกันเอง แต่ว่าเป็นการรวมทีมไปสู้กับบอสของเกมนั่นเองนะครับ Product นี้ของ Disney Lorcana นะครับจะมีชื่อว่า Illumineer's Quest นั่นเองนะครับ และ Product ตัวแรกที่ออกมานะครับก็จะเป็น Ursula นั่นเองนะครับ ในเกมนี้นะครับจะเล่นคนเดียวก็ได้นะสู้กับบอสตัวตัวเลยนะครับหรือว่าจะรวมทีมกันไป สี่ คนนะครับน่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะครับเพื่อไปสู้กับบอสนะครับซึ่งตัวบอสเนี่ยจะไม่ต้องมีแอดมินในการ run ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว mechanic ของบอสนั้นตัวเกมออกแบบมาให้บอสสามารถเล่นได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบ auto เลยนะครับ เปิดการ์ดขึ้นมาแล้วมันจะทำเอฟเฟกตามที่หน้าการ์ดบอกโดยที่ไม่ต้องมีการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับ ถือว่าเป็นซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ว้าวมาก ๆ เลยนะครับ ของ Disney Lorcana Illumineer's Quest นะครับ และในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะให้ใช้ deck ได้แบบ Infinity หรือว่าไม่มีการกำหนด rotation หรือว่า regulation ของการ์ดเลยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาการ์ดจากชุดที่ หนึ่ง มาเล่น ในการสู้กับบอสก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่ามาเล่นกันสนุกๆนะครับ เป็นการตีบอสนั่นเอง และสำหรับใครที่สนใจ Illumineer's Quest นะครับ ผมเอาข้อมูลมาฝากนะครับสำหรับตัว Product นี้ของ Disney Lorcana นะครับเขาจะออกมา หนึ่ง เกมจากทุกๆ สี่ ชุด ก็คือพอเขาออก สี่ ชุดแรกเขาก็มี Illumineer's Quest เป็น Ursula มานะครับหลังจากนั้นพอออกถึงชุดที่ แปด นะครับเขาก็ออกเกมที่ สอง มานะครับ นั่นก็คือ Palace Heist นั่นเองนะครับ ก็เป็นการสู้กับจาฟานะครับ และตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ชุดที่ สิบเอ็ด หรือว่า Winter Spell นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่ออกชุดที่ สิบสอง แล้วนะครับ หรือว่าชุด Wild Unknown นะครับ เป็นชุดของอ่า Toy Story ก็จะมี Illumineer's Quest มีบอสตัวใหม่มาให้เราสู้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเกมของ Disney Lorcana ที่ส่วนตัวแล้วผมก็เก็บครบทุกบอสเลยครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ แบบชวนเพื่อนมาล่าบอสกัน และสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ Lunar Card Corner นะครับ ใครที่อยากมาลองเล่นนะครับ ก็สามารถมาตัวเปล่าได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอา deck ไปให้ยืมได้นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะ ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ สิบสี่ ผมจะเตรียม deck ไปให้ อยากเล่น deck แบบไหนบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะจัดไปลองให้เล่นในการล่าบอสกันดูนะครับ และสำหรับ Disney Lorcana นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมี Booster Box ใหม่ออกมานะครับ นั่นก็คือ Winter Spell นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีการ์ดที่ spoil ออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ จากชุด Winter Spell นะครับ ใครที่สนใจจะมาเริ่มเล่นที่ชุดนี้นะครับ ก็อยากจะขอแนะนำนะครับ เป็นตัว product เริ่มต้นนะครับ ปกติแล้วปกติแล้ว Disney Lorcana นะครับ ในทุกชุดที่เขาออกมานะครับ ก็จะมีสินค้าประมาณนี้เลยนะครับ อันแรกก็คือ Booster Box นะครับ ราคาก็จะประมาณตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าหากว่า Pre-order ก็จะได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้นะครับหนึ่งบล็อกจะมีอยู่ ยี่สิบสี่ แพ็คนะครับ แล้วก็สำหรับ Card Game Disney Lorcana จะไม่มีการการันตีพวกการ์ดระดับสูงอย่างเช่น Enchant หรือว่า Iconic พวกนี้ไม่มีการันตีนะครับ แต่ว่าหนึ่งบล็อกนะครับจะมีการ์ดระดับ Legend ให้ประมาณ สี่ ใบนะครับ สี่ ใบเป็นต้นไปนะครับ แล้วแต่ความดวงดีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเปิดบล็อกก็ต้องทราบข้อมูลประมาณนี้เอาไว้นะครับ product ต่อมานะครับของ Disney Lorcana ก็คือ Trove นั่นเองนะครับ Trove เนี่ยมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ น่ารักกระทัดรัดแบบนี้นะครับ ราคาก็จะประมาณตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นต้นไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรแบบนี้นะครับ Trove เนี่ยเป็นสินค้าที่ผมจะส่วนตัวแล้วซื้อตลอดครบทุกชุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่ใช้ในการเก็บการ์ดได้ดีมากๆนะครับ และใน Trove ก็จะมีตัว lore counter มาให้นะครับ ใช้ในการนับคะแนนนะครับ และมีลูกเต๋านะครับ ทุกๆชุดเนี่ยจะมีลูกเต๋ามาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่คั่นนะครับ ที่คั่นที่เป็นลาย Disney Lorcana นะครับ ให้มาอีกเพียบเลย และที่สำคัญใน Trove เนี่ยก็จะมี Booster Pack มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่า Booster Pack ที่อยู่ใน Trove เนี่ยจะไม่มีการการันตี rate อะไรเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมเปิดมานะ เวลาผมเปิด Trove เนี่ยผมก็จะได้ Legend อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ใน Trove เนี่ยก็มีโอกาสออกการ์ดระดับสูงไม่ว่าจะเป็นพวก Enchant หรือว่า Iconic มีโอกาสออกใน Trove เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับ และได้ลุ้นการ์ดระดับสูงกันด้วยนะ การ์ดสวยๆของ Disney Lorcana ก็มีเยอะเลยนะครับ product สุดท้ายนะครับที่จะมีออกมาในทุกๆชุดของ Disney Lorcana นะครับ นั่นก็คือ Starter Deck นั่นเองนะครับ Starter Deck ของ Disney Lorcana เนี่ยก็จะรวมมานะครับเป็น สอง สีนะครับ และใน Starter Deck ของ Disney Lorcana เนี่ยจะไม่ได้มีแค่การ์ดที่รวมมาเป็น deck ให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาจะมี Booster Pack มาด้วย หนึ่ง ซองนะครับ ให้เราเปิดลุ้นเล่นๆ ซึ่งผมก็เคยนะครับ เปิด Starter Deck แล้ว หนึ่ง ซองที่ได้มาผมเปิดได้ Legend อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นซองให้เรามาลุ้นเล็กๆ น้อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้ Starter Deck มาลองเล่น ตอนนี้ Disney Lorcana นะครับก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจติดตามดูคลิปของพวกเรา แต่ว่ายังไม่ได้ลองเข้ามาเล่นในกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเป็นการล่าบอสกันก่อนนะครับ มาร่วมมือกันไปตีบอสกันก่อนนะครับ แล้วพอเราเริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มสนุกกับ Disney Lorcana แล้วก็อาจจะค่อยมาลองเล่นเป็นแบบ Core Construct นะครับ ลองเล่นกับคนอื่นลองแข่งขัน ชิงรางวัลชิง promo กันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจจะทำมากๆนะครับนั่นก็คือการล่าบอสนั่นเองนะเอามาเจอกันได้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับสำหรับอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ product ในเดือนนี้ของ Disney Lorcana ของผมก็จะมีประมาณนี้ครับยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ